สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนำมาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นสิงห์หลวงพ่อมุ่ยนะครับวัดดอนไร่นะครับเนี่ยครับ ได้เลี่ยมมานะครับเดิมๆดีนะวันนี้นะครับเลี่ยมอย่างนี้ก็ออกจากวัดนะ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ เป็นสิงห์ตาแดงนะครับเนาะ งาแท้นะ ครับ เห็นไหมครับนะ ตาแดงงาแท้นะครับก็เลี่ยม เก่าเดิมนะครับมาจากวัดนะครับเนาะ นี่ นะครับก็นะครับเนาะความเก่งกาจนะครับคือหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่นะครับถือเป็นเกจิยุค 2500 อีกรูปหนึ่งนะที่เก่งและดังนะมี นะครับก็คือประสบการณ์พระเครื่องของท่านเนี่ยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับลองไปศึกษาหาความรู้ในโลกโซเชียลดูนะครับเนาะนะครับประสบการณ์ของท่าน เยอะ นะครับแล้วก็ท่านก็เก่งกาจนะครับเนาะ นะครับท่านเก่งกาจเพราะอะไรครับนะครับดูอาจารย์ของท่านนะครับเนาะหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับเนาะ พอเรียนกับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเสร็จแล้วหลวงพ่ออิ่มท่านก็ไปเอาพาไปฝากกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ดูอาจารย์ท่านแค่2รูปนี้พอนะครับเนาะมีรูปอื่นด้วยนะครับเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วนะครับมันก็คือรับรอง ถึงความเก่งกาจของท่านนะครับเนาะ เพราะนะครับเนาะ สมัยโบราณนะครับเนาะการจะรับศิษย์นะครับมันไม่ใช่แบบเข้าไปแล้วมันก็รับเลยนะครับเนาะมันคล้ายๆแบบจะเข้าจุฬาธรรมศาสตร์นะครับเนาะมันก็ต้องสอบดูภูมิความรู้นะครับเนาะ นะครับก็จะไปเรียนกับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาก็ต้องมีการทดสอบนะครับนั่งสมาธิลอยขึ้นจากหลุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ แล้วก็ท่านก็คิดว่าแข็งแกร่งแหละท่านก็ไปฝากหลวงปู่สุขนะครับ รับรองกันไปนะครับเนาะก็เหมือนหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับเนาะที่ท่านจะให้เพ่งไส้เทียนนะครับให้เพ่งจนขาด นะครับเนาะมันเป็นการลองภูมินะครับมันเป็นลองวิชา ภูมิความรู้ขั้นพื้นฐานของเกจิที่จะมาเรียน นะครับมันเป็นอย่างนี้ครับเกจิที่ ยุคโบราณที่มีอาจารย์ดังๆเขาถึงขลังไงนี่นะไม่ใช่แบบอะไรก็รับมากองกันที่วัดรับ ไม่ใช่ครับนะครับ มองโลกความเป็นจริงครับนะครับเข้าจุฬาธรรมศาสตร์ ความรู้งูงูปลาสอบเข้าติดไหมครับถูกไหมครับ นะครับมันแค่นี้เองนะ <laughs> เพื่อนพี่นะครับมันประมาณนี้นะครับผมนะ นี่นะครับ ก็นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูในทางการเล่นหานะครับ นี่นะครับเนาะ ก็ดูอีกทีนะครับเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเลี่ยมเดิมนะครับเนาะหลังยันนะครับ นี่นะครับเนาะสิงห์ตาแดงหลวงพ่อมุ่ยนะพี่นะ นี่นะ นี่ด้านหน้านะพี่ๆด้านหลังนะครับหลังยันนะครับ นี่นะครับผม นี่นะ สิงห์หลวงพ่อมุ่ยนะพี่นะครับ นี่นะครับสิงห์หลวงพ่อมุ่ยไหมครับ นี่เนาะ ก็เล่นหากันทั่วๆไปนะครับตอนหลายๆเว็บนะครับพี่นะมันก็ประมาณนี้นะครับเนาะนะครับนี่นะครับเนาะเว็บยงเว็บอยู่นะครับสิงห์หลวงพ่อมุ่ยนะพี่นะครับเนาะ ก็เล่นหากันทั่วๆไปนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับเนาะ ก่อนเราจะมาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะ ก็มาขอนะครับนะพูดคุยกันนิดนึงนะครับเนาะก็คือ เหมือนเตือนสติเหมือนให้ฉุกคิดละกันนะครับเนาะก็คือนะครับทุกวันนี้ครับนะครับ มันโลกโซเชียลนะครับเนาะมันง่ายต่อการหาความรู้ครับนะครับแล้วมันก็เหมือนแบบมันเป็นดาบสองคมนะครับเนาะ ความรู้ที่มันถูกต้องนะครับมันก็คือสิ่งดีถูกไหมครับความรู้ ที่มันถูกต้องนะครับมันก็เผยแผ่ได้ง่ายนะครับและเช่นกันนะครับความรู้ที่มันไม่ถูกต้องนะครับ นะ มันก็ออกมาเช่นกันนะครับ นะครับไม่งั้นทุกๆคนนะครับเนาะจะเรียนรู้อะไรนะครับเนาะนะครับนำความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเอามาฉุกคิดแล้วก็มาคิดวิเคราะห์ ด้วยมันสมองของตัวเองนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ผมบอกเหมือนกันนะครับ คือนะครับนะ <coughs> ผมบอกตลอดนะครับนะผมชมพระสองพระกับพี่นะครับนะ ไม่ต้องเชื่อผมครับนะครับเอาความรู้ที่ผมบอกลองไปทำลองไปศึกษาดูนะครับเนาะ ไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อใครนะครับเนาะมันเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับ <coughs> ก็นะครับผมจะกล่าวอย่างเงี้ยถึงอะไรนะครับเนาะ ก็สมัยก่อนนะพี่นะมันมียุคก่อนโซเชียลนะพี่นะโซเชียลบางคนอยู่ คือยุคโซเชียลนะครับเนาะคือบางคนอยู่กับแบบ อยู่กับมันจนมันคิดว่าแบบเอ้ยมันนานนะมันอะไรนะอะไรอย่างนี้นะครับเนาะนะครับจริงๆนะครับพี่ๆนะครับยุคโซเชียลมันมาไม่นานนะครับเอาง่ายๆสั้นๆนะครับนะ YouTube เนี่ยนะครับเนาะที่เราตื่นเช้ามาเราก็มาดูกันมาดูผมอย่างเงี้ยนะครับ YouTube นะครับก่อตั้งเมื่อปี 2005 นะครับเนาะ หรือตีเป็นภาษาไทยก็นะครับเนาะปี 2548 นะครับอันนี้คือก่อตั้งที่ต่างประเทศนะครับเนาะ และกว่าจะเผยแผ่เข้ามาในไทยก็ผมว่าน่าจะมี255กว่า นะครับ ก็คืออยู่กับเราแค่10กว่าปีนะครับเนาะ นะครับที่ผมจะพูดเพื่ออะไรครับนะครับคนเล่นพระตั้งแต่ยุคที่ก่อนโซเชียลมันระบาดนะครับเนาะ ยุคก่อนนะครับมันจะมีพระสนาม โบราณมันก็ไม่ได้เก่าเห็นไหมครับมันก็แค่ปี254กว่า253กว่านะครับมันไม่ได้เก่าครับนะครับมันเป็นพระสนามในยุคนั้น นะครับที่คนอย่าง คนที่แบบที่เขาเล่นพระมาก่อน นะครับเขารู้ครับนะครับว่าอย่างเงี้ยมันพระสนามเว้ยมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับแต่ทุกวันนี้นะครับมันโลกโซเชียลนะครับมันก็มีบางคนบางกลุ่มเอาพระสนามพวกนั้นนะมาเล่น นะครับนะ ผมไม่ได้พูดถึงใครนะครับมันมีพระสนามมันเอาพระสนามพวกนั้นมาเล่นนะครับและคนที่เขาเคยเห็นอะไรอย่างนั้นนะครับเขาก็ พระสนามพระสนาม คือเขาก็มีภูมิคุ้มกันในตัวเพราะเขาเคยเห็นนะครับ พระสนามนะครับก็คือ <coughs> พระที่เราเห็นตามสนามเยอะๆนะครับเป็นกองเป็นเข่งเห็นเป็นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ นั่นแหละครับคือพระสนามนะครับเนาะคนพวกนั้นเขาก็มีภูมิคุ้มกันของเขานะครับแต่คนที่เพิ่งมาเล่นพระในยุคโซเชียลนะครับเนาะนะครับเห็นไอดอลคนนั้นเอ้ยมันคนเยอะเว้ยมันคนดูเยอะไอดอล มาพูดก็ เคิ้มไปนะครับแต่ ตัวเองไม่มีภูมิคุ้มกันไงไม่เคยรู้ว่าอันนั้นคือพระสนามนะครับเนาะนะครับ ก็เหมือนผมนะครับเนาะผมเคยทำคลิปมานะครับพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับเนาะนะครับ ผมไม่เถียงครับนะครับว่าหลวงตาแผ่นดินผมก็เคยเห็นเป็นพระสนามนะครับแต่ทำไมผมถึงทำคลิปฉุกคิดว่าเอ้ยเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะหลังจากนั้นมาผมไปเริ่มเล่า ผมไปเริ่มไล่เช่าพระตามบ้านครับ คนเฒ่าคนแก่ที่แบบเขาไม่เล่นพระไม่อะไร แล้วตอนนี้ผมเจอหลังตาแผ่นดินนะตามบ้านหลังนั้นนะครับนะพระสนามมันต้องเยอะถูกไหมครับมันเจอไม่เยอะนะมันจะเจอองค์สององค์องค์สององค์มันเจอแค่นั้นแหละครับแต่เนื้อหามันจัดมาก มันเก่ามากครับแล้วเราก็เปิดใจนะครับเฮ้ยเรามาดูเนื้อหาแล้วเราไปดูสมเด็จหลังตาแผ่นดินตามสนาม เนื้อหามันคนละอย่างครับ เนื้อหามันคนละอย่าง ผมถึงมาทำพระ ทำคลิปนะครับสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับว่าเฮ้ยมันแปลกดีนะครับมันมีเรื่องราวแปลกๆที่เล่าสู่กันฟังนะสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ยนะครับเนาะ นะครับแต่พระสนามที่เขาเอามาทำกันนะครับนะ ผมไม่สนใจเพราะอะไรเพราะมันก็คือพระสนามแล้วผมไม่เคยเจอ ตามบ้านคนและอีกอย่างเนื้อหามันก็คือพระสนามนะครับมันเก่าแบบพระสนามเก่าแบบทำเก่าอะนะครับเนาะ มันก็ ประมาณนี้นะครับเนาะก็คืออยากจะบอกกันนะครับเนาะโซเชียลนะครับมันเหมือนดาบสองคมนะครับ คุณต้องเอาความรู้ไปคิดแยกแยะต่อนะครับไม่ใช่ใครพูดอะไรก็สักแต่เชื่อแต่เชื่อแต่เชื่อนะครับเนาะเหมือนนักการเมืองครับนะครับเนาะ นะครับพูดไปว่าเฮ้ยมันจะได้อย่างนี้เว้ยเฮ้ยมันเงินมันจะขึ้นนะเว้ยมาอย่างนี้จะได้อันนั้นจะให้อันนี้จะให้ผมได้แล้วผมจะให้อันนั้นอันนี้อันนู้น นะครับคุณฉุกคิดสักนิดนึงครับว่านะครับ มันจะทำได้จริงไหม มันยากไปไหมนโยบายอย่างเงี้ยมันยากไปไหมมันจะมีสิทธิ์ทำได้จริงไหม ถูกไหมครับ นะครับเราต้องยืนบนพื้นฐาน ของความเป็นจริงครับ นะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ คนเรามีสมองเหมือนกันครับนะครับเราไม่ใช่เด็กครับนะครับเด็กเอาขนมล่อมัน เอาขนมล่อจะพาไปเซเว่นเด็กมันก็ไปแล้วครับนะครับ เราโตมากันถึงขนาดไหนแล้วนะครับเนาะเราอย่าให้คนอื่นหลอกเรา นะครับเนาะ อันนี้คือฝากบอกกล่าวกันนะครับเนาะเงินนะครับ จะน้อยจะเยอะนะครับมันก็คือเงินนะครับ มันก็ใช้หยาดเหงื่อแรงงานนะครับ กว่าจะหามาได้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วยุคนี้แล้วเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับเนาะ นะครับไหนจะแบบ มิจฉาชีพนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆมันก็แย่อยู่แล้วนะครับเนาะมาเจออะไรที่มันแบบ ที่เราหลงเชื่อคำคมแล้วเราขาดสติฉุกคิดมันก็จะทำให้เรา เสียเงินเสียทองไปได้นะวันนี้เราก็บอกกล่าวกันนะครับเนาะ ก็มานะครับเนาะมาลงกล้องส่องกันนะครับเป็นสิงห์หลวงพ่อมุ่ยนะครับวัดดอนไร่นะครับเนาะนะ เรียกมาเดิมๆจากวัดนะครับนี่นะเรียกมาเดิมๆนะครับ นี่นะครับก็ดูนะครับเป็น นะครับ เป็นงาแท้นะครับ สิงตาแดงนะนี่นะ นี่นะครับเนาะ เรียกมาเดิมๆจากวัดนะครับผมนี่ นี่นะพี่ นี่นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนั่นแหละที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับเนาะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเนาะถ้าถูกอกถูกใจนะครับก็ส่งดาวนะครับส่งสติกเกอร์ดาวนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ